อุ้ยอุ้ยมาแล้วจ้าหนูผี โอ้ยยันแม่ด้วย เรียบร้อยไปคิวไปโอ้โหเซอร์ราว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูหุ่นเทพเฮดิสกันนะแต่ว่าเฮดิสในคลิปนี้ของผมนะผมจะเป็นปืน Puncher แล้วก็ Shredder ครับผมเน่ปืน Puncher ครับผมเป็นปืนล็อกใหญ่ที่เพิ่งจะมาในอัปเดต เจ็ดจุดห้า นี่เองครับผม ตัวนี้เลยตอนนี้ครับผม Puncher ผมอยู่ที่ สิบสอง เขียวนะ damage จะอยู่ที่นัดละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ครับผมนี่ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยครับผมส่วน Shredder นะครับผมโดน nerf ลงไปนะแหมแต่ก่อนมัน reload แค่ สาม วินาทีครับตอนนี้ reload เป็น ห้า วินาทีแล้ว damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ ต่อนัดครับผม แล้วก็ทั้ง Puncher แล้วก็ Shredder ครับผมเวลายิงเท่ากันแล้วก็เวลา reload เท่ากันเลยครับผมอ่าส่วนเฮดิสของผมนะครับอยู่ที่ เอ็ม เค สาม เลือดจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ครับผม speed จะอยู่ที่ ห้าสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วก็ damage จากความสามารถนะครับผม สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อนัดอ่ายิง สามนัดครับผมแป๊กแป๊กแป๊กเข้าไปเลยแต่ว่าเป็น ไอ้ skill ของเฮดิสของผมมันจะเป็นกระสุนแบบ kinetic นะติดทั้งโล่ฟ้าครับผมไม่สามารถทะลุโล่ฟ้าได้นะโล่เหลืองโล่ม่วงก็ติดอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าไม่สามารถทะลุโล่ฟ้าได้ผมแต่ว่าเวลายิงโดนเกราะแข็งอะไรอย่างนี้นะมันก็จะรุนแรงขึ้นสองเท่าครับผม สำหรับกระสุน kinetic นะ โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้ครับผมผมจะใช้โมดูล Last Stand แล้วก็ Nuclear Amplifier เวลหนึ่งทั้งสองอันเลยครับผมเพิ่ม stack ให้มันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมโดยที่ ทำ damage ได้นิดเดียวไอ้ทำ damage น้อยลง อ่าแต่ว่าจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเร็วกว่าครับผม อ่าโอเคเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Hades Puncher Shredder เนี่ยมันจะเล่นสนุกสักแค่ไหนครับผมไปดูกันเลยวู้ฮู้ โอโรจิกราเซียไปเลย let's go โอ้ยโอโรจิเพียบเลย โอเค ชุดของนี่ก็ไม่ต้องรีบไปเอาเสามากนะ แหมใช้ skill สิ้นเปลืองนะพวกนาย โอเคครับผมไปไปเสากลางกันดีกว่า ไปกันเลยวู้ มีตัวอะไรมาโอโรจิเหมือนกันเหรอ เรียบร้อยโอ้โหอะไรเนี่ย ป้อแปะป้อแปะคั่วข้าวโพดกันเนี่ย ตาย คั่วข้าวโพดกันเหรอคั่วข้าวโพดเหรอ เอวครับผม ติดลาดกันไปติดลาดกันไป อุ้ยระเบิดระเบิดจ้าเรียบร้อยเลยอุ้ยมีตัวตาทงตาทิพย์ด้วยนะเนี่ยนี่ครับผม ลงเอเรบัสดีกว่า เจอเข้าให้ครับอ่านั่น แน่จะมาที่บ้านนะ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ้าวติดโอ้ ชอบติดอย่างเงี้ย อะไรแบบเออติดอะไรก็ไม่รู้โอเค การได้ไป มามาหกร้อยหกร้อย นี่ผมเสากลางก็ได้คืนมาแล้วนะ อ่าไอ้เสากลางเสากลางผมไป ยันเสากลางก่อน เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยไปจ้า อ่าลงลง เนี่ยเขามีตาทิพย์ช้าช้าช้า อุ้ยโล่นานจังหมอด้วนแน่เลยอะ โล่นานนาน โอ้นี่ก็โล่นั่นก็โล่นู่นก็โล่โอ้โล่เต็มไปหมดเลย เรียบร้อยไหมครับผม ว้าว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  โอเคครับ ล็อกไว้ก่อนครับ โล่อีกแล้ว มามา เรียบร้อยครับผมตอนไลฟ์กันไปอุ้ยมาอีกแล้ว บุกหนักนะบุกหนักนะเราเนี่ย บียอนก็อดไลท์ครับผม โว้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 ตาทิพย์ตาทิพย์ รีบวิ่งเลเจนด์กันไปครับผมอ่าและ โคตรมันเลยนะ ว้าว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 โอ้ยมา โว้โว้ เรียบร้อยครับผมไป วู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  แน่แน่ตัวอะไรเนี่ยบินอยู่ เว้ยเว้ยเว้ยเจาะโล่เหรอ โอ้ยแรงมากอ่ะตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยฟ้าเหรอฟ้าเหรอ โล่มาแล้วโล่ถอยแล้วครับผม ว้าวว้าวรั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 ว ฮิวก่อนครับผมฮิวก่อนอ่าโล่มาแล้ว อ่า ไหนไหนอีกไหนอีกตัวนี้เหรอฟ้าเหรอ อ๋อห้อยฮอกครับผมฮอกฮอกฮอก ตกน้ำเหรอจ๊ะ อ้าว <laughs> ซุ่มซ่ามนะเราเนี่ย ฟ้าครับ หายตัวได้หายตัวได้ เรียบร้อยเรียบร้อยไป เรียบร้อยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมิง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  ว้าหลบแล้วหลบแล้ว มือมือครับหุ้ยหมิงหมิงเอาหมิงก่อนดีกว่า เฮ้ยมีหุ้ยตอนนี้เขามีแต่ไททันแล้วนะ เวอร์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 ทำลายโลกให้หมดก่อนอู้ยันแม่ยันแม่มาแล้วว้ายเรียบร้อย โอเคมา เอาลูชาดอร์ครับผม มาจ้า มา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  ลูชาดอร์มาแล้ว แล้วจะไปยังไงให้มันปลอดภัยเนี่ยโอ้โห เราโคตรจะใกล้เลยนะผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยค้ำก่อนค้ำก่อนนะค้ำก่อนนะ เฮ้ยอาเธอร์จะเข้ามาเนี่ย เฮ้ยอาเธอร์กับทีมเข้ามา มาครับผมกระทืบไป ดีเฟกก่อนครับ มาจ้ามาจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหยันแม่หิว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 เยอะมากเยอะมากอะไรเนี่ยไอ้มึกไอ้มึก อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วตายแล้วหิวก่อนไม่ทันแล้ว อุ้ยโคตรโหดเลยมาครับผม เฮดิสครับ ว้านี่นี่สามหมิง <laughs> โอเคเสากลางเสียไปแล้วครับผม แต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหานะเดี๋ยวผมกลับเข้าไปเอาคืนนะหวังว่าไม่มีไททันเจาะเกาะไง โอเคครับอุ้ยบูวากโดดเดี๋ยวก็ติดหรอกตรงนั้นอ่ะ แหมพี่หวากเราก็นะ โอเคเพื่อนอ่ะกลางโล่ไปให้ อุ้ยแนนแนนมา เวอร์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  สุดๆเลยครับผมอุ้ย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 โดนแล้ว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  โอ้ ฮิวโล่โล่โล่โอเค เรียบร้อยครับผมอุ้ยอุ้ยมาแล้วจ้าหนูผี โอ้ยยันแม่ด้วย เรียบร้อยไปคิวไปโอ้โหเซอร์ราว รอบทิศทาง โล่ก่อน มามาโล่ก่อนมา เว้ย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  ลงแล้วครับผม โอ้ยขาก็เจ็บขาก็เจ็บโล่มาอีกมา โล่มาอีก แป๊ก แป๊กติดโล่เลยอุ้ยอุ้ย เสร็จเลยครับผมเสร็จเสร็จเสร็จนะหลบได้นะหลบได้นะ โอ้โห อุ้ย อี เอ็ม พี ยังยังยัง แย่แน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 ่ หลบก่อนจ้าเฮ้ย โอ้โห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  ยิงพี่อีก มามามา เรียบร้อย double kill ไป เซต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 มิโลมิโลแม่แม่แม่ เรียบร้อย <laughs> ซะหน่อยเลยแหม ปืนเปิดก็ขาดไปแล้วซะหน่อยซะหน่อยนะมา ปิ้วปิ้วเนี่ย นะครับผมโหดร้ายมากๆเลย อ่า มามาบินละบินละไม่รอแล้วแหมว่าจะรอเดมง damage ซะหน่อยนะ เหวอเหวอเหวอ โอเคแหมมาเสาบ้านเหรอ ไม่มีไม่มีครับผมมาจัดการตรงนี้ต่อเลยดีกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาโอ้ขาดกระเด็นเรียบร้อยชนะไปวู้ฮู้ แม่เพื่อนเรา support ดีนะผมตอนเล่นนะ ฮิวลงฮิวเรื่องอะไรกันยังไม่ขาดเลยครับ สุดยอดไปเลยอ่ะ มันมากจริงๆว้าวโหห้าล้านกันเลยครับผมสุดยอดวู้ มาครับผมเฮดิส พันเชอร์กัน เฮ้ยเสาเสาหายหมดเพื่อนไม่เอาเสาบ้างดีวะแบบปล่อยให้เอาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย <laughs> คือแบบจัดการกันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อ่าเฟเลียครับเฟเลีย โอเคเสาแล้วเสาแล้วเสาแล้วอุ้ยยิงมา ตายแล้ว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 ฮิวก่อนฮิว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 ล็อกล็อกล็อก ดีนะมันเหยียบกระโดดกันเอง <laughs> เจอเลยครับผม โอ้ยโอ้โห มาแล้ว โอ้มี anti control ด้วย เซตเซตอ้าวโดยดีดดีดดีด ว้าวว้าวโอเคโอ้มี anti control สองอันด้วยนะ แหม โอ้โหโหดร้ายจริงๆโหดร้ายจริงๆ โว้วโว้วอ่ะ deflect ครับ deflect โอ้ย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  อ่า เฮ้ยอะไรโอ้ย มันมากระแทกไง <laughs> ซากมากระแทกกระเด็นเลย นะนะ ไม่น่าทันนะผมว่าเสาเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเราไม่มาเอาเสากันเยอะๆนะ โอ้โห โอเคครับผม มาแล้วมาเอาเสานี้ดีกว่า อาจจะทันก็ได้นะ หวังว่าหวังว่า เป๊ก เรียบร้อยเรียบร้อยเฮดิสเฮดิส เอาไว้ครับผมเอาฮิวเลือดก่อน ว้าว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสาเดียวครับผมเขาต้องปกป้องสุดชีวิตแหละแต่ว่าเราก็จะเนียนๆมา ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน เขามี anti control นะ โอเคครับเราปลดได้อ่ะโอเค ถ้าเราปลดได้ฮะเขาหลุดหรือเปล่า ก็น่าจะหลุดมั้งไม่แน่ใจ โอ้เฟเลียเฟเลียเฟเลียอย่าเปลี่ยนโถ เฮ้ยเฮ้ยสองเสาเลย อย่าดิ อย่าอย่าเปิดไม่ทันแล้วครับผม คือแบบอะไรเนี่ย ไอ้ <laughs> เพื่อนไม่กระจายไปเอาเสาอื่นนี่มาเสาเดียวกันกับผมอีกนะ โอ้โหเสร็จเลยครับ เฮ้ยนิดเดียวเลยอ่ะนิดเดียวจริงๆ คือแบบอะไรวะ หมิงเนี่ยอะไรเนี่ยหลุดอ่ะ โอ้โห เลือดเด้งเลือดเด้งนะเลือดเด้งนะ อ้าวฮีโร่มาได้ไง เรียบร้อยไปครับผมอือหือ แหนนอีก โอ้ เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยครับผมเรียบร้อยแน่แน่แน่สามสองหนึ่งโอ้โห reload นานเหลือเกิน เหมือนจะขาดใจ เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง โล่โล่โล่ก่อนโล่ก่อนฮิวฮิวโอ้ยอาเธอร์มาแล้วอาเธอร์มาแล้ว เสร็จเลยเสร็จเลยอย่างนี้เสร็จเลย อือหืออือหืออือหือ อ่าสลังกาลุยมัน ล็อกไว้เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ my god อ้าวอ้าวโอเค ตอนนี้มีแต่ไททันแล้วนะ ตั้งหลักเสากลางก่อนนะ นั่นไงฟ้ามาอีกแล้วยังไม่หมดไม่สิ้น โอ้โห มาจ้ามาจ้าปากแป๊ก อืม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 ฮิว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 ล็อกไว้ก่อนล็อกอะโลเสร็จหมดเสร็จแน่แน่ เรียบร้อยครับผม ของ เฮ้ยอาเธอร์มา ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเลยล็อกไว้ก่อนเลยนะ ฮิวก่อนเลยนะ เวอร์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  เสร็จเสร็จเสร็จแม่งปองไปเหยียบไปก่อนเร็ว เออเออเออเหยียบไว้ก่อนเฮ้ยเหยียบไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเสร็จเลย แหม กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้า Hades Puncher Shredder ผมว่ามันไอ้ปืนไอ้ Puncher เนี่ยมันแรงนะแต่ Shredder เนี่ยผมว่ามันยัง damage มัน มันยังน้อยอยู่ครับผมก็อย่างว่านะมันโดน nerf ไปด้วยครับผมแล้วมันก็ถือว่าเป็นอาวุธระดับ tier สาม ลงมาจากระดับ tier สี่ไม่เหมือนอาวุธใหม่ๆนะอาวุธใหม่ๆเป็น tier สี่ครับผมอัพแพงแล้วก็แรงแต่ว่านี่มันเป็นอัพถูกลงกว่าอีกนิดนึง แต่ว่าไอ้ความแรงมันก็จะหายไปครับผมแล้วก็โดน nerf เวลา reload มานะ reload ห้าวิโอ้ยถ้าเกิดสามวินี่บันเทิงเลยนะผม ทาง Puncher อย่างเงี้ยนะถ้า Puncher reload สามวินาทีแบบ Shredder อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย สุดๆเลยครับผมเพราะว่าการทำ damage ระยะใกล้ของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับแต่ว่า มันเป็นปืนที่ระยะห้าร้อยไงแต่ยิงห้าร้อยแทบไม่เข้าเลยคือแบบเฮ้ยอย่างนี้มันทำสามร้อยห้าสิบมาก็ได้ป่ะแบบเออใช่ไหม <laughs> เอายิงแบบสามร้อยห้าสิบพออะไรเงี้ยผมเพราะว่าไกลๆนี่มันยิงแทบไม่โดนเลยแหละ แต่ก็เข้าบ้างนิดหน่อยครับผม โดยผมเนี่ยถ้าเกิดผมใช้กับไอ้โดน paralysis ใช่ไหมมันก็ยิ่งทำให้ล็อกเร็วมากขึ้นครับผมแม้ว่าจะโดนนิดๆหน่อยๆอะไรก็ตามนั่นแหละผมก็เลยใช้ตัวนี้แถมใช้ชิปล็อกอีกไม่ล็อกให้มันรู้ไปครับผม นั่นเลยแล้วเพื่อนๆแล้วผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับปืนเซตนี้นะ ต่อไปผมว่าผมอาจจะใช้กับเชลก็น่าสนใจนะครับผมน่าเชลเป็น Shredder Puncher นะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวคอยติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและเฮดิสคงต้องขอต่อขอลาดับดับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เฮดิส